สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับโคโลนชนะมึนเช่นกลัดบัค สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองไฮเดนเฮนแพ้ให้กับอัลศบวอ สอง ประตูต่อ ห้า ลีกกันโชเซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับ เอ เอส โรมาชนะมอนซ่า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่สองโบโลญญาชนะโฟนซิโนเน่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่สามซาลานิตาน่าเสมอกับทางด้านกายารี สอง ประตูต่อ สอง ลีกลาลีกาสเปน คู่ที่หนึ่งลาดพันมาดแพ้ให้กับราโยบาเยกาโน ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่สองคิโรนาชนะอันเมเรีย ห้า ประตูต่อ สอง คู่ที่สามบิยาเรอันเสมอกับทางด้านอาราเบต หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่สี่บาร์เซโลนาชนะแอตเลติกบินเบา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ลีกเอิงฝรั่งเศส คู่แรกครับลอริยาองชนะแรน สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองลีนชนะแบรถ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่สุดท้ายตูลูดชนะแรง สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสเปอร์พบกับฟูแล่ม ศึกต่อมาครับลีกกันโชเซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับอูดิเนเซ่พบกับเรเดเช่ คู่ที่สองฟิออเรนติน่าพบกับเอมโปลี ศึกต่อมาเป็นของลีกลาลีกาสเปนบาเลนเซียพบกับคาดิส ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก คู่แรกคอกซิตี้พบกับแชมร็อกโรเวอร์ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเซนแพรตดบริกพบกับสลิโกโรเวอร์ครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ